คุณแม่ให้ปีกผมเลยเหรอครับ โอ้โหน่ารักมากอุ้ยขอบคุณมากมากนะครับ
หมื่นสามครับหมื่นสาม
น่ารักใช่ไหมโอ้น่ารักเหมือนคนให้แหละครับคุณแม่ ขออนุญาตใส่ปีกที่คุณแม่ให้มาสักครู่นะครับ อะไรนะ เดี๋ยวแม่ไม่กลับหาดใหญ่เหรอครับคุณแม่กลับเถอะครับคุณแม่
กระพือปีกกระพือปีกหน่อย
พักผ่อนนะ
กระพือปีกหน่อยกระพือปีกหน่อย
นะฮะ อ๋อเดี๋ยว ฮัลโหลฮัลโหลเช็คนะฮะเดี๋ยวคุณแม่ไปตำส้มตำให้ที่บ้านเหรอโอ้
กระเพกระพือปีกหน่อย
แม่ใจดีมากนะฮะอร่อยใช่ไหมครับ อร่อยนะ นะฮะ น่ารักมาก
กระพือปีกหน่อยกระพือปีกหน่อย
นะครับจบแล้วครับเพลงที่สองนะครับคาถามหานิยมนะฮะ ชอบกันไหมครับ โอ้ยวันนี้ยังไม่ได้เรียกเสียงของที่นี่เลยขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห น่ารักมากนะครับด้านหน้ากำลังใจล้นเปลี่ยมด้านหลังก็ไม่แพ้กันเช่นกันนะฮะ มาที่นี่ทั้งทีครับเพลงนี้ครับเพลงช้าขอมอบให้อีกสักสามเพลงแล้วกันนะครับ เราจะไปรวดเดียวเลยนะจ๊ะเพลงนี้นะครับขอมอบให้กับทุกท่านที่ชื่นชอบนะครับสามบทเพลงนี้แล้วก็ขอเอาใจชาวสมุทรสงครามทุกท่านนะครับมาครับ เพลงนี้ฮะ ขอบคุณครับ เพลงนี้ครับใครร้องได้ช่วยกันร้องตามนะจ๊ะ ขอบคุณครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับทีมแดนเซอร์พรพิฆเนศโชว์หน่อยครับผม หน้าตาดีกันทุกคนเลยนะ เจือเจ้าแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนต์รักแม่กลองล่องลอยพลิ้วหวานสาน มา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมาเหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน ที่ต้องจากลามนพัน น้องไม่ลืมลาสาวแม่กลองรำครวญหวนมา สักวัน กลิ่นเนื้อนางไม่จางสำคัญ เราสองลงเรือร่วมกัน ร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ไม่ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบางคนตรีเอื้ออารี เรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตา พร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลองมาร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหล เจือยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องคร่ำครวญลาสาวแม่ กลองล่องลอยเมื่อคืนข้าง แรมขอบคุณครับ กลุ่นหอมไอทะเลเขาแสบมนรักแม่กลองแทรกแซง คิดถึงพวงแก้มนวลสาวแม่ กลอง ขอบคุณครับ